สนับสนุนโดย ครีมลองกานอยด์
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่วัดดีที่คนลืมครับคุณผู้ชมครับนันทบุรีหรือจังหวัดน่านในปัจจุบันเป็นเมืองโบราณที่มีอายุกว่าพันปีแล้วนะครับวันนี้ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมมายังวัดแห่งหนึ่งซึ่งที่นี่มีโบราณสถานสำคัญครับสามารถเกี่ยวย้อนไปถึงอาณาจักรหริภุญชัยของพระนางจามเทวีมีหลักฐานว่ามีอายุนับพันปีแล้วครับ ที่นี่คือวัดพญาวัดครับ วัดพญาวัดตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดน่าน มีความสำคัญเพราะเป็นที่ตั้งของเจดีย์จามเทวีหรือพระธาตุพญาวัดปูชนียสถานที่เก่าแก่และมีความสำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน คุณผู้ชมครับวัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าสายฝนชาวบ้านนับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนะครับเพราะเมื่อถึงฤดูแห้งแล้งฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลก็จะมีประเพณีแห่พระเจ้าสายฝนเพื่อทำการขอฝนให้ตกต้องนะครับ ในอดีตการประเพณีแห่พระเจ้าสายฝนเพื่อทำการขอฝนเกิดขึ้นเป็นประจำแต่ปัจจุบันได้ถูกยกเลิกไปแล้วเนื่องด้วยทางวัดกลัวพระพุทธรูปจะชำรุดเสียหายครับ คุณผู้ชมครับเจดีย์วัดพญาวัดแห่งนี้มีความน่าสนใจมากครับเนื่องจากมีความเก่าแก่และมีความงดงามทั้งเป็นศิลปะหริภุญชัยเพียงหนึ่งเดียวที่ปรากฏอยู่ในจังหวัดน่านแห่งนี้ กรมศิลปากรสันนิษฐานว่าน่ามีการจำลองแบบมาจากเจดีย์กู่กุดที่ตั้งอยู่กลางนครหริภุญชัยเนื่องจากมีหลักฐานว่าพระนางจามเทวีกษัตรีแห่งอาณาจักรหริภุญชัยได้เสด็จมาสร้างไว้ครับ
วัดนี้ชื่อวัดพญาวัด เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในจังหวัดน่าน พระนางเจ้าจามเทวีได้เสด็จมาที่เมืองน่าน เลยอยากที่จะสร้างองค์พระธาตุไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา
วันนี้วัดดีที่คนลืมหมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าก่อนจากกันขอบคุณครีมลองกานอยครีมคู่กายนักเดินทางสวัสดีครับ